ผมผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เนี่ยฮะ
ห้าหกเจ็ดแปดขึ้น สองนับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอยนิดนึงจะได้ดูภาพรวมกัน เมื่อกี้นี้เช็คชื่อเด็กๆไปแล้วนะฮะทีนี้ เราจะมาเช็คชื่อเช็คกายภาพกันนะฮะหลังจากเช็คจากการจากเช็คจากการแชร์ นะครับใครไม่แชร์แสดงว่าขาด ขาดเข้ามาดูวันนี้นะฮะ <laughs> เนตตี้เนตตี้ไม่ได้มาครับ เห็นว่าน้องไปอีกวงหนึ่งนะฮะแต่ว่าไม่มั่นใจว่าไปอยู่ที่วงไหนนะฮะ
มือไว้ตรงนี้ครับนั่งลงประจำครับสามสี่ห้า
สูงไปไหมเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดนะ
เซกายภาพมาครับ เอาหนักๆเอาหนักๆทำดีๆ ให้มันได้ ให้มันลด
อ่ะนอนลงครับเอาข้อศอกลงเกร็งหน้าท้องก่อนก่อนจะผลักขา
ตัวดีเลยเนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
ห้า
พออ้วนแล้วก็เหนื่อยง่าย
เร็ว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 
อันนี้ก็หอบ
ก้นห้ามโก่งนะครับ สิ่งที่ทำได้กับตัวเองนะครับ
อัพบอกว่าอัพไป
สิ่งที่ทำได้กับตัวเองนะครับ
ซื้อคอร์สฟิตเนสไปแล้วนะฮะสองเดือน
นี่มีช่วยพกพามาด้วยแต่ละคน ห้า
อัพซื้อคอร์สฟิตเนสไปแล้วนะฮะเรามาดูกันว่า
ถ้าก้นโก่งนะไม่เลยนะครับ
คอร์สฟิตเนสจะเป็นหมันไหม
ห้าหกเจ็ดแปดนับหนึ่ง สอง
อ่ะช่วงนี้อยากดูใครบอกได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
สาม
ลงไปดูเด็กๆให้ นะครับ
สี่ เจ็ด
มาครับกาย วันนี้
แปดอย่าสวยแค่หน้าครับเอาตัวสวยด้วย
ขาดหมูอ้วนใช่ไหมครับใช่ครับน้องเดินทางไปกับพ่อแล้วนะฮะ
เก้า
ต้นตะการนะฮะต้นตะการ
สิบ
สรุปปีนี้เด็กอ้วนกี่คนครูโอ้เยอะมากครับ
เอ็ด
อ้วนกันเยอะมาก
สอง
จริงเมื่อวานนี้เด็กถอดเสื้อเซตเบียร์ถอดเสื้อคือปกติจะมองซิกแพคคืออันนี้คือไม่ได้มองเด็กคนที่มีซิกแพคเลยอะ
สิบสาม สิบสี่
อันนี้ก็หนึ่งในนั้น น้ำหนักขึ้นด้วยนะ
สิบห้า
ใช่ไหมตอนปิดวงเท่าไหร่นะ
หกสิบเอ็ด
อะไรเมื่อวานชั่งได้เท่าไหร่
สิบหก
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดขึ้นมาหกโล
สิบเจ็ด
อันนี้ก็คือกัน มีแต่เทาๆเลยเนี่ยเอา
สิบแปด
เทาๆเดี๋ยวพากันนี่อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ตอนอยู่ในค่ายในกรมก็ผอมอยู่พอ
สิบเก้า
พอออกค่ายออกกรมออกทหารมาก็อ้วนเลยแบบบึ้บบับเลยทีนี้
ยี่สิบ หงายตัวขึ้นครับนั่ง ทำตัวเป็นตัว วี ครับแล้วค้างไว้ยี่สิบ
แต่เดอะเบสคงเส้นคงวาไม่ไม่อ้วนไม่อ้วนเดอะเบสไม่อ้วน
แบบนี้ ห้า ขึ้นพร้อมกันนะครับ
เขาให้เอาขาขึ้นด้วยไม่ใช่อันนั้น
ห้า ก๊อตดูตัวเองด้วยอ้วนแล้วยังไปกินหมูกระทะอีกเร็วๆห้าหกเจ็ดแปดยกหนึ่ง
ไม่ใช่มือ นั่น ออกสื่อไปเลยจ้า อ่ะ
สอง
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าอยู่ไหน
อ้าวใครยังไม่ยกนะครับเอาลงก่อน
ข้าวเจ้าอยู่ไหนเอาข้าวเจ้าอยู่นี่
ใครยังไม่ยกกัน
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หกโลเองค่ะครู
สิบ สิบเอ็ด
ประชากรนะฮะ
สิบสอง สิบสาม
พี่นุยังไม่เอาลงเลย
สิบสี่ สิบห้า
เอ็มนะฮะไตรภพนะครับ
สิบหก
หนูน้อยอันนี้ไงอยู่ใกล้ๆพอดีเลยหนูน้อย
สิบเจ็ด สิบแปด
คือส่งหนายากแค่
สิบเก้า
ทำไมยิ้มแย่ๆ
ยี่สิบ พลิกตัวคว่ำครับผู้ชายที่พื้นก่อนห้า
พีทเหรอฮะพีทพีท
กางกางแขนให้กว้างที่สุดนะครับ
พิซซ่าใช่ไหมฮะ
ห้า
พิซซ่าอยู่ไหนอ่ะเอาอยู่นู่นกางเกงแดง
ยี่สิบครั้งทำด้วยตัวเอง ห้าหก เตะกางแขนอีก ลงได้ทั้งตรงบิดซ้ายบิดขวาได้หมดเลยนะครับทั้งหมดยี่สิบครั้งห้าหกเจ็ดแปดปฏิบัติ วิ่งช้าๆจะได้กล้ามแขนนะครับ
ต้นน้ำมาไหมครูต้นน้ำมาแล้วครับ ต้นน้ำเดี๋ยวอยู่ไหนล่ะ บัว สภาพหนักนะฮะตอนนี้คือ น้องมีหน้าอกแล้วก็จะเป็นภาระหน่อย เออ
ต่อไปผู้หญิงครับผู้หญิงแขนแคบบีบหน้าอกเข้ามาห้า
ทำไมอ่ะ
ยี่สิบครั้งเหมือนกันนับเองนะครับห้า
<laughs> อันนี้ต้นน้ำครับ
ห้าหกเจ็ดแปดลง
สวัสดีครับ มาแล้วนะฮะ
นะ
ใครอีกใครอีก
นาเดียเอาตรงนี้ลงครับไม่ให้เอาเป้าลง
อันนี้น้องพีทนะครับ แสงไม่มี อ่าอันนี้ได้สวัสดีครับผม น้องพีทนะครับ หนูน้อยมาแล้วครับเมื่อกี้ส่งไปแล้ว นะฮะ อะตอม อะตอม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  อะตอมนี่เซตไหนอ่ะ อะตอมเซตบีอะตอม
ต่อไปครับผู้ชายขึ้นมาข้างบนครับพักขา ผู้ชายมาก่อนเร็ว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  อย่าเหลี่ยมเด้ออย่าเหลี่ยม
เออ
พยายามลด
ตอนนี้ครูกำลังนึกหน้าอยู่นะฮะอะตอมคือคนไหน
น้ำอัดลมลงบ้างนะครับ หนึ่งลดน้ำอัดลมสอง
ครับ
อย่าเพิ่งใช้สารเคมีสระหัวนะครับใช้น้ำลูบได้
อ๋ออะตอมนี่
ไม่งั้นผมร่วงนะครับ
นี่อะตอม ครับแม่แม่ถามหา
ห้า พร้อม
แม่แม่ถามหา
ห้าสิบ เฮ้ยเพราะว่าสามสามสิบ สามสิบครับ
สภาพคือแบบว่าอิดโรยมาก
เร็ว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 
อะไรนะครับสภาพอิดโรยมาก แม่แม่บอก สู้ครับทุกคน
ห้า ห้าหกเจ็ดแปดผลักครับไป นับเองเก่งหน้าท้องด้วย
เด็กพิจิตร
เก่งหน้าท้องด้วย
เด็กพิจิตร ตะตะเหรอใช่ไหม แต่นะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สีหน้าอย่าชัดเจนสีหน้าอย่าชัดเจน
เก้า
สีหน้าอย่าทรมาน
สิบ เอ็ด
ให้ทำเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบ
ทำสามสิบ
สามสิบเอ็ด
ของกอนห้าสิบ
สอง สิบสามแล้วสิบสามแล้ว
กอนห้าสิบนะ
อ่ะสิบสิบสี่มาสิสิบสี่
ของกอนห้าสิบนะ
ถ้าข้างล่างผู้หญิงมีเสื่อก็คือผลักได้เลยนะครับผู้หญิงอ่ะ
ห้าสิบ
จับคู่ผลักได้เลย
แกของแกมันโอเวอร์กว่าคนอื่นเขาอ่ะมันก็ต้องเอาออกให้มากกว่าเขา
ยี่สิบครับยี่สิบผู้หญิงยี่สิบ
หรือจะเอาหกสิบ
ดูด้วยนะครับใครเหลี่ยมใครไม่ทำอ่ะ
นักไปเบิร์ด
สังเกตนะครับคนเขาอ้วนแป๊บเดียวเขาอ้วนนะครับ
ขากะไงพุงกะไงหนากะไงบัดเหนียว
แต่ว่าเขาจะล้มนี่คือนานมาก
พี่ฟุกค่ะครู เดี๋ยวนะ พันลบฟุกพันลบใช่ไหมฮะ มาร์กนะฮะ อนุนเพื่อนเห็นไปนะ
อะไรครับ
อนุนเพื่อนเห็นไป
ยังครับ
อืม ธุระธุระเข้าเลย ธุระเข้าเลย
แอบเนียนแห้ง
เออแอปเนียนมาก
สิบเอ็ด
อันนี้อาอาร์มนะฮะ
สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
ต้นตาลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมขอมาส่องหน้าเด็กก่อน นะฮะหลังจากที่ทำท่านี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเดิน เดินนี่น้องพิจิตร ใช่ไหมน่าจะใช่ ตาตาอยู่พิจิตรปะ อยู่พิจิตรใช่ไหมใครอยู่พิจิตรวะ ไม่ใช่ตาตาอยู่น่าน ใครอยู่พิจิตรอ่ะ จำไม่ได้ เก้า เหรอ อ่ะอันนี้ปอเปียวนะฮะ ใช่ค่ะครูใช่นี่คือคนไหนฮะ เก้าน้องเก้าหรือว่าอ่าน้องตาตาครับเมื่อกี้นี้ ครูให้อาทิตย์ทำสองเท่าอาทิตย์ก็อาแปะแอบอาแปะเหมือนกันนะอาทิตย์อ่ะเอาดีๆน้องลงพุงมาก อันนี้เอ็ม ทรมานที่มีความสุข
โอ้เหมือนฝึกทหารอีกรอบนึงเลย
ปอเปียวก็ต้องเอาให้หนักเลยเนี่ย ฝึกเก่งท้องไปด้วยเปาเก่งท้องไปด้วยมันจะได้ลง เฮ้ยอีหนูมาแล้วอีหนูมาแล้วอีหนูมาแล้ว อีหนูมาแล้ว เอาอัพหาย อัพหายเลย
ไปเอาของ
ออกไปเอาของ
ไข่ปลา
ไข่ปลา
ปลาตั้งไข่
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งอ่ะ
อันนี้น้องเติ้ลนะฮะน้องเติ้ลน้องเติ้ล
อย่าอย่าอย่าไปหน่อยอย่าไปหน่อย
อาร์ติสไหนค่ะไปไหนแล้วไม่รู้อะ
อ่ะนะอ่ะต้องเติ้งอ่ะเติ้งอ่ะเติ้งเติ้ง
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอส่องพาส่องหน้าเด็กก่อนนะครับหลังจากส่องหน้าเด็กแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปหารายบุคคลตามที่ เด็กร้องมาตามคำขอนะฮะ
อ่ะเติ้งอ่ะเติ้ง เฮ้ยไม่ให้พูดหน่อยให้จับสูงมาดิ
พี่ตุ๊กเดี๋ยวอาทิตย์สักครู่นะครับ ไปสมัครเต้นจะทันไหมครับครู เอ่อณตอนนี้ถ้าผู้ชายจะเต็มแล้วนะครับถ้าผู้ชายจะเต็มแล้ว ส่วนผู้หญิงขาดอยู่หนึ่งตำแหน่งนะฮะ
พูดไปทำไมเราอีก
อันนี้ อาร์ม เอ นะฮะ อาร์ม เอ อาร์ม เอ มันบอแม่แล้วนี่มันต้องนู่นเอาขาลงไปอีก เออ อันนี้โจ้นะฮะ ผู้ขาศักยภาพจะเริ่มซ้อมวันไหนคะ
ใครไม่ได้ทำบ้างครับขึ้นมาตรงนี้เลยใครไม่ได้ทำมาตรงนี้เลย
เราอ่ะเป็นสิทธิพิเศษ สิทธิพิเศษฮะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องเข้าซ้อมก็ได้ครับเราเป๊ะอยู่แล้ว มาวันเปิดวงเลยครับเซตกายภาพนะฮะ เดี๋ยวครูพาขึ้นเอง ครูสิพาเต้น
ผู้หญิงทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอเราผู้ชายแป๊บนึง
อันนี้ลูกหมูนะฮะน้องลูกหมู ลูกหมูหุ่นดีมากเลยนะ น้องมีหน้าอกนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีกล้ามกล้ามหน้าอก อืมแข็งดี หุ่นไม่ ลูกหมูนะฮะ สูงยาวเข่าดี
อ่ะทีนี้สมัย นำเตะขาของสว่างเลยครับเสร็จแล้วเลยคนที่เสร็จแล้ว
หน่วยอะไรอะไรอะไร อ่ะ เก้าเก้าอยู่จังหวัดไหนนะ อ๋อนี่ไง
เตะสูงสูงได้แล้วนะครับ
แม่แม่เขาถามหาว่าน้องคนที่อยู่พิจิตรอยู่ไหน สวัสดีครับ ครูก็จำไม่ได้
เตะสูงสูงเตะให้ติดไหล่ตัวเอง
น้องก้าวนะฮะน้องก้าวน้องก้าว
ครับเดี๋ยวไปเตะขาก่อนนะครับ
อาไปครับ อันนี้ก็แดงทั้งชุด เอ้า ไหนว่ารองเท้าแดง มันแดงเกินเหรอ อ๋อ